เฮ้ย
โอเคครับโอเคครับเมโล
ลุง
เดี๋ยวจะบอกกันถึงไหน
นี่ไงมันรวยไหมมิเกลเอาตังค์มาหน่อยสิในบัญชีมีเท่าไหร่ควักโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้ดูอย่าโกหกเร็ว
หนูติดธุระหนูต้องรีบไปแล้ว
ติดธุระเชียวนะ
เอาเพื่อนเจอกันพี่ดำแต่มีวิธีฟาร์มเกาะเพนเร็วที่สุดคือ killer coin นะพี่
มันไอเชี่ยตอนกูอยู่โอเวอร์กูก็ทำแบบนี้แหละเกาะกับเพนเนี่ยกูต้องฟาร์ม killer coin แต่มึงสภาพแก๊งนี่จะไปฟาร์ม killer coin กับใครไอ้เหี้ย
ไฟไหม้เหรอ
แป๊บเพื่อนเดี๋ยวขอคุยงานก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ
แก๊งก็ไม่แก๊งบ้านก็ไม่มีมึงจะไปฟาร์ม killer coin มึงบ้าเปล่าวะ
พี่มั่นใจในแก๊งแล้วเหอะผมไม่อยากโม้ว่ะไปเล่น
นักรบเยอะเหรอ
เล่น airdrop แก๊งมาไอ้ airdrop ไอ้ airdrop black market มา
เป็นไงเป็นไง
เจอไก่อาไว้พี่เดินไปเปิดหัวแรกปุ๊บตีเขาตายปุ๊บนอกนั้นซ้อนหัวกันเองตายหมดเหลือควินคนเดียว
ไหวไหม
โคตรมีรูปธรรม
ไอ้วิน
ไอ้เหี้ยใช่เขาว่า10 วิพี่10 วิจริงๆ
ไม่ไอ้พวกนี้มันมีฝีมือแต่มันต้องปลูกฝังการเป็นนักรบให้พวกมันก่อน
มันต้องปลูกฝังมันต้องปลูกฝังมันต้องวางแบบแผนให้มันก่อนแต่เมื่อคืนเหรอลูกตี3ที่ขอพี่อะคือไปตีแรกคือได้แล้วนะตบหมด
ใช่เหรอเคมปัดเหรอมึงเอาเพลงมึงเอาก่อเพลงไหนเล่นกันวะ
ของตัวเองไงพี่ เรื่อง black market ด้วยไอ้บัตร black market อะตอนเนี้ยเอาเข้าแก๊กไหมหรือเอาเข้าตัวเองก่อนที่เล่นไปเมื่อคืน
เอาเข้าแก๊งไปเลย
ได้ครับได้ครับ
ไม่แต่ประเด็นคือไอ้เชี่ยเอ้ยของในตู้กูไม่มีอะไรเลยเนี่ยแหละไอ้เชี่ยกูก่อกับเพนแป๊บนึง
พี่บารมีพี่สูบได้หมดแหละพี่เราเดินไปแลนด์ไหนก็มีแต่คนให้เชื่อผมเถอะ
แก๊งไหนขู่ได้แก๊งไหนรวยแล้วขู่ได้วะเดี๋ยวขู่หน่อยดิ แก๊งไหนรวยแล้วขู่ได้บ้างที่แบบว่า
ได้แค่คำขู่นะพี่แต่ถ้า
ก็ขู่ไงก็ก็ขู่ไงก็ต้องขู่แก๊งไหนมึงว่าแก๊งไหนขู่ได้บ้าง
โตนั้นเนี่ย โอ้พี่ ถ้าเราแก๊งถ้าแก๊งที่เขายังไม่พร้อมมันก็น่าสงสารดิ
ขู่ซาเวียดีกว่า ดูได้อยู่ป่าวะ เบอร์แคทเบอร์อะไรวะ เบอร์แคทเบอร์อะไรวะ
จำไม่ได้ว่ะพี่เดี๋ยวให้โพสให้ไหม
เออมึงเอาเบอร์แคทมาดิ พี่ต๊อปนั่นไหนไม่อยู่ <coughs> เจ็ดแม่มันต้องขู่หน่อยเว้ย รถประมูลสมัยโอเวอร์ใช้ได้ไหมครับไม่มีครับผมไม่มีแล้วผมยกให้อ้วนไปหมดแล้วครับอ้วนเอาไปขายนอกแดกหมดแล้วผมว่า
ว่าไงเพื่อน
อันนี้ก็คุณดำกลับมานานหรือยังคะเนี่ย
วันนี้วันที่3
แบบโอ้โหแล้วนึกถึงแคทวันที่3เลยเหรอ
จริงๆนึกถึงแต่วันแรกที่มาแล้ว แต่มันวุ่นวายอยู่
ไม่อยู่อ๋อ โอเคค่ะ
มาทำอะไรเยอะๆเนี่ยมาไม่มาทำอะไรเยอะๆเนี่ย
เข้ามาแล้วแล้วก็
ฟังครับพี่
น้องๆเขาก็คิดถึงคุณดำเหมือนกันค่ะ
อยากใส่ใจค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วกลับมาไม่สนใจมาอยู่ซาเวียแล้วเหรอคะ
ไม่ครับไม่ คือจริงๆมันมีข้อเสนอมาจากหลายแก๊งมากผม ไม่เอา มันลำบากใจครับ เพราะว่าจะไปอยู่นู่นเดี๋ยวก็เสียความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นี่เสียความสัมพันธ์ตรงนู้นถ้าสมมติว่าผมไม่ตั้งแก๊งเองผมก็คงอยู่ดูไว้กับเพื่อนแต่ถ้าผมออกจาก ดูไว้ที่ไม่ได้อยู่กับเพื่อนก็คงทำแก๊งเองมากกว่า
ก็คือตอนนี้ ทำแก๊งเองเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งขึ้นไป แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่ง
ติดอยู่อย่างนึงอ๋อที่ติดนี่คือก็เรียกแคทมา
มีปืน3สกรูขาด
โอ้
AD ด้วยพี่ AD ลืม
AD ด้วย AD ด้วย
ติดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เรื่องปืนตอนนี้แคทก็
ไม่จริงๆจริงๆผมจะบอกว่าที่ผมเรียกคุณแคทมาคุยเนี่ยผมไม่ได้มีทางเลือกให้เยอะนะ เพราะฉะนั้นใช่ใช่ถูกต้องครับคุณแคทไม่ค่อยได้มีทางเลือกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมติวันนี้คุณแคทมีทางเลือกกับผมเนี่ยอนาคตผม เติบโตขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเทียบเท่าแบบที่ผมเคยเป็นหรือผมจะมากกว่าที่ผมเคยเป็นวันนั้น
เข้าใจ
ซาเวียก็จะไม่มีทางเลือกเหมือนกันนะ
นี่
เย็ดดอก
เอาเป็นว่าเราคุยกันแบบมิตรภาพดีกว่า
เป็นไง
เอาคำขู่ดีกว่า
อ๋อไม่ผมไม่ได้ขู่ผมพูดเล่น
ถ้ามันเป็นอะไรที่แคทสามารถช่วยเหลือแบบ ช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะถ้าแคทพอมีช่วยได้แคทก็ช่วยแต่ว่าถ้าอันไหนมันไม่ได้จริงๆหรือว่าแคทก็ติดอยู่เหมือนกันก็อาจ
จริงๆอ่ะถ้าผมได้คุยกับ พี่ต๊อบอ่ะผมว่าพี่ต๊อบอ่ะ เขามีความผิดอันใหญ่หลวงเขามีสิ่งที่ต้องชดใช้ผมอยู่
มีความผิดอันใหญ่หลวงด้วย
ผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวผมว่าเขาน่าจะรู้ตัว เพราะว่าเขาหลบหน้าหลบตาผมมาน่าจะครึ่งปีได้ละ
ใช่หรอ
ไม่รู้
เขามาหรือเปล่า
ไม่มาค่ะไม่อยู่อันนี้ไม่อยู่เลยอันนี้แคทไม่รู้เรื่องด้วย
ผมจะได้ปืน3สักหนึ่งกระบอก ราคาเท่าไหร่
ถ้าให้ตอบตรงๆตอนนี้ไม่มีเลยค่ะล่าสุดที่แคทไปงัดมาคือ10 กว่าหลังได้ดอกเดียวปะ ได้ซีตัวหนึ่งแล้วก็ตีแตกเหมือน แคทไม่แน่ใจว่า rate ช่วงนี้มันทั้งกุญแจออกยากแล้วก็งัดยากแล้วก็ตียากเพราะว่าแคทมีติดออเดอร์อยู่ก็ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าสักคนเลยค่ะนี่จากใจ
เขาบอกกันว่าซาเวียตอนนี้มันแบบ เป็น big name ไปแล้วในเมืองอันนี้จริงไหม ใช่ไหม
ปกติเลยค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อะไรวะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหรอผมอยากรู้ว่าแบบมันเติบโตไปถึงเท่าไหร่แล้วครับซาเวีย
ก็ เติบโตถึงขั้นไหนก็ แค่ไม่อยากใช้อันดับกับตัวเองอะค่ะเอาเป็นว่าเรา
ไม่ใช่หมายถึงก็เปรียบเทียบตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าไปแล้วออกมาหลังจากนั้นอ่ะเพราะว่าก็ไม่ได้ไป follow up แต่มันเป็น
ตั้งแต่คุณดำเข้า
แล้วมาทำเฮียเยอะแยะวะเนี่ยไม่แล้วมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย มาทำอะไรกันเยอะแยะก่อน
รู้
ใช่ใจ
มาเบิกเงินแบบพี่ครับ
พี่ดำสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวพี่
เก็บข้อมูลครับพี่
อยากให้ผมไปอยู่ซาเวียไหม
ถามว่าอยากไหมก็อยากอยู่แล้วแต่ว่ามาได้เหรอคะตอนแรกเห็นบอกว่ามาไม่ได้
แก๊งสูตรยังไม่ลงเลยพี่จะไปแล้วเหรอ
อยู่ก่อนเว้ยพี่อยู่ก่อนเว้ย
พูดอะไรออกมาเนี่ยพี่
พูดเล่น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  ไม่ไปไม่ไปถ้าผมไม่อยู่ดูไว้ผมก็ทำแก๊งเองผมมีแค่2ตัวเลือกครับ
ค่ะ
จริงๆผม มาเริ่มต้นใหม่คนเดียวเนี่ยที่รับมานี่ก็ต้องใช้คำว่า no name หมดเลยผมไม่รู้จักใครเลยก็คือแบบเหมือนปั้นเด็กใหม่แหละ
ไม่น่า no name นะดูจากคน
ไม่มี
ข้างแคทนี่ก็
ไม่ใช่หมายถึงว่าตรวจมากแทบจะ 90% เลยนะก็น่าจะ no name หมดเลยเพราะว่า ไม่รู้อะ ก็มันก็ถือว่าเป็น passion
ไม่แต่ระดับคุณดำทำแกงก็มีแต่คน มีฝีมือคุณภาพอยากเข้ามาอยู่ด้วยอยู่แล้วถูกไหมคะ
มัน ถามว่าอย่างนั้นมันมีไหมมันก็มีแต่คือหลายๆอย่างมันองค์ประกอบมันยังไม่ได้ไงไหนจะเรื่องรถได้อีกใช่ปะล่ะ
ค่ะ
ขอ OC มาใช้คันหนึ่งได้ปะ
ฮะ
ขอรถ OC ใช้คันหนึ่งได้ไหม
นี่ยากเลยนะคะเนี่ยขอเลยเหร
ยากแสดงว่ามีไอ้นี่ดิ แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์จะได้ดิถูกปะ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนค่ะถ้าเกิดว่าแบบ เป็นอะไรชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปืนนะนี่คือคุณนำสนใจซื้อปืนเหรอคะเรายังไง
อยากได้ปืน3สักหนึ่งกระบอก
รีบไหมคะ
วันนี้คืนนี้เลยก็ดี
โอ้ถ้าอย่างนั้นน่าจะวันนี้เลยน่าจะไม่ได้เพราะว่าไม่มีสกรูเลยค่ะ
กี่วันครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วแคทติดคิวอยู่ประมาณ4กระบอก แล้วก็ cancel ไปเมื่อวัน2เพราะว่าเขา
4กระบอกนี่จากแก๊งอะไรบ้างครับ
4กระบอกมีของไบโอนิกไลเกอร์ลูกี้เพิ่ง can ไปแล้วก็มี911ประมาณนี้ค่ะ
แทรกคิวให้ผมได้ไหมผมขอเป็นคิวแรกได้ปะ
แทรกคิวให้ได้ไหมหรอ
ใช่
มันก็ไม่ใช่ว่าได้หรือไม่ได้นะคะแต่มันไม่มีของที่จะมาแทรกคิวให้อะนึกออกไหมเพราะว่า
เข้าใจหมายถึงว่าถ้าสมมติมีของ
กุญแจเราก็ได้น้อยลงถ้าเอาเป็น
คือ
ใครว่าเป็นทางเลือกแล้วกัน
เอ้ยไอ้กวินเอาข้าวมาจานดิจะตายหาแล้ว
ก็บอกเลยพี่
กระเป๋า1061คือผมอยากรู้ว่าไอ้เพนเนี่ยน่าซื้อจากสภาอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าเกาะซาเวียมีเยอะไหมครับพอจะแบ่งขายได้ไหม
เกาะ
1061
เยอะค่ะแต่จริงๆมันรับจากคนที่ฟาร์มเกาะได้นะคะ เกาะค่ะ ถ้างัดร้านเต็ม steam ก็น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์
ฮะ10,000ตัวเนี่ยนะ 2-3 อาทิตย์25 ล้านเนี่ยนะ ไอ้กวินไอ้เฮียนี่เราไม่ต้องทำเฮียอะไรนะเว้ยเก็บเงินแก๊งมาซื้อเกาะเขาหมดเลยไอ้สัตว์จะไม่รวมเพนเลยไอ้เฮียไหนจะ AD อีก
มาพี่ เรียกคุณแคทมาด้วยความคิดถึงขอ support สักนิดนึง
สนับสนุนแก๊งใหม่
ไม่เอาไม่ขอ
สนับสนุนแก๊ง ไม่ได้ขอครับขอแบบว่า ช่วยเหลือครับช่วยเหลือ
ไม่แค่ผมกำลังเริ่มแบบไอ้นี่เฉยๆว่ามันจะยังไงดีว่ามันจะต้องแบบ มันต้องมีอะไรดี
เข้าใจเข้าใจถ้าเป็นเรื่องสกรูปืนเดี๋ยวแคทลองช่วยดูคิวให้ละกันนะคะแต่ว่าที่รับปากไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรมันได้น้อยมากมันได้กุญแจน้อยมากแล้วมันงัดได้ยากจริงๆไม่รู้ว่ามันจะครบกระบอกเมื่อไหร่เลยค่ะ ไม่งั้น
ตอนนี้การงานร้านมันเป็นไงบ้างครับ
การงัดร้านมันจะเป็น เย็กอยู่ไหม
ครับพี่ครับ
ครับ ขออนุญาตใช้ตัวช่วยค่ะ
การงัดร้านตอนนี้มันจะเป็น จันทร์ถึงศุกร์ ไทเดนจะงัด คนละ3รีครับก็คือรีเช้าจะเป็นซาเวียรีบ่ายจะเป็น NTR รีหลังเที่ยงคืนจะเป็นดวยส่วนรี peak time เนี่ยจะสามารถเล่นแก๊งแต่ว่าเป็นระบบ 5-5 ครับ
งั้นผมขอรีของซาเวียได้ปะ เงียบเลยสัตว์พูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นเงียบเลย <laughs> อ๋อคือระบบมันแบบนี้ซึ่งสภาเป็นคนจัดให้ถูกไหม
ไม่ใช่ครับตอนนี้คือการงานร้านมันเป็นของไทเดนที่ดูแลอยู่ครับ
อ๋อการงานร้านเป็นของไทเดนที่ดูแลอยู่แต่จริงๆคือผมไม่ได้มีความคิดจะไปเล่นงานร้านหรอกเพราะว่ามันใช้ของเยอะแล้วมันก็วุ่นวายน่าจะ manage เงินแล้วก็ซื้อเอาน่าจะง่ายกว่ามัน
พี่ดำมีคนนินทาพี่
ใครวะ
ในทวิตเนี่ย
ทวิตครับทวิต
เชี่ยนี่
คุณเฉินก็น่าจะพอมีเยอะอยู่นะคะสกู
นี่แหละผมรอมันถึงเวลาละ ไม่เป็นไรคือผมโทรมาเฉยๆจริงๆแล้วถ้า มันไม่มีคิวเรื่องของปืนอะ ถือว่าแก๊งผมขอจองไว้แล้วกัน เพราะว่าแก๊งผมตอนนี้มีไม่ถึง10กระบอกเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะช่วยดูเรื่องคิวปืนให้
ผมขอกระบอกละ40 ล้าน
ฮะ
แบบตีแล้ว
มันต้องเป็นราคาสภาค่ะคุณดำ
ไม่ก็เราก็จ่ายกันเสร็จแล้วคุณแค่ก็เอาเงินมาคืนไงมันก็ไม่เห็นยากเลย
ไม่ได้ไม่ได้มันผิดกฎสภานะคะ
สภาไม่รู้หรอกเรารู้แค่นี้
รู้กันแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะมีสภายืนอยู่ตรงนี้ได้ปะ
ไม่มีเรารู้แค่นี้ครับ ตอนนี้ซาเวียนี่คือปืนครบแก๊งยังครับ
ยังไม่ครบเลยค่ะ
ฮะผมหายไปครึ่งปีเนี่ยนะไม่ครบแก๊งอีกเหรอ
ใช่ใช่ก็ยังมีคนที่แบบมีขึ้นปืนไปแล้วทยอยพักไปบ้างแล้วก็เป็นเฟสที่ขายสลับกับขึ้นให้น้องอะค่ะตอนนี้คือติดคิวแล้วเดี๋ยวมีติดขึ้นให้น้องอีกถึงจะเปิดขายรอบใหม่อีกรอบนึงยังไม่ครบแก๊งค่ะ
ตอนนี้เวทตัวเองเวทซาเวียเป็นไงบ้างแบบว่าซัดได้ทุกแก๊งฟัดได้หมด
เวท
ใช่ไหม
เป็นแก๊งธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ซัดได้หมดอะ
สนใจเดิมพันกันไหมเดี๋ยววันที่ผมเต็มสล็อตแล้วมีบ้านเลยเราเจอกันเป็นแก๊งแรก
ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เดิมพันนี่ด้วยอะไรอะคะ
ก็อาจจะแบบสัก ไอ้กวิน เราตอนนั้นเราจะมั่นใจแค่ไหนวะ
เอาแบบ
มึงเงียบไปนะไอ้สัตว์
พี่ไม่เอาแบบไหนเอาแบบ
เอาความเป็นจริงเอาความเป็นจริงเอา
เป็นเล่นสนุกสนุกกระชับ
ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะพี่
ไป
ไปขึ้นเก้าอี้ดีกว่าไม่ไปขึ้นเก้าอี้ก่อน ค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะเอา
โอเคคือผมอยากรู้ระบบไทเรนตอนนี้เป็นไงมันมีได้แค่3แก๊งเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าผมก็ต้องเบียดลงไป1ถ้าผมจะขึ้นถูกปะ
โอ้
มันไม่ใช่4แล้ว
มากเลยค่ะ
ใช่ไหม ถ้ากับไทเรน
แต่แรกแล้วค่ะ
ไทเรนตอนนี้มี ดูไว้ NTR ซาเวีย
นี่คิดจะเหี่ยซาเวียเหรอคะเนี่ย
ไม่ผมแค่ถามเฉยๆว่าแบบมันมีไอ้นี่ไหมเพราะว่าถ้าสวัสดิการหรือว่าอะไรมันดีหรือว่านู่นนี่อะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นทางลัดได้ผมก็ทำหมดแหละ ต้องเป็นเก้าอี้ มีกล่องเตรียมอาวุธขายเยอะไหมครับ
เก้าอี้มีกล่องเตรียมอาวุธให้พี่
มีกล่องเตรียมอาวุธขายเยอะไหมครับ
ขายเหรอคะขายน่าจะไม่มีเลยค่ะเพราะใช้กล่องดำเหมือนกันค่ะตอนนี้
ใช้กล่องดำเหมือนกันโอเค
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ครับ
แต่อยากให้เข้าใจว่าไม่ใช่ว่าไม่นะคะแต่มันไม่พอทั้งไม่พอขายแล้วก็ไม่พอครบสักกระบอกแค่ไม่ได้ขายมาแค่ไม่ได้ส่งมาแบบสักอาทิตย์สองอาทิตย์นึงแล้วอะ
ครับผมโอเคครับรับทราบรู้เรื่องครับ ไปคุยกันครับ
โอเคค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไร อยากจะคุยหรือว่าอยากจะ ให้ช่วยก็ติดต่อมาได้แต่ช่วงนี้แคทอาจจะบินบ่อยหน่อย
โอเคครับผม
ครบสล็อตหรือยังคะเนี่ย
ควินเรามีเท่าไหร่นะตอนนี้
โห ถ้าไม่นับใครก็ในสล็อตมีแค่28ครับขาด7ถ้านับคนอื่นที่ยังไม่เข้าสล็อตคือขาด7คนพี่33มี33
training ขำๆกันสักหน่อยนะคะแบบว่า
เดี๋ยวรอผมครบ40ก่อนดีกว่า ให้ผมไปจัดการนู่นนี่อะไรเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหม
แบบข้างนอกไงไม่ต้องใช้ของ
นี่โอเค ว่าไง
เอาไหมคืนนี้ได้ไหมคะ35คนก็ได้
เดี๋ยวเราคุยกันครับ
สวัสดีครับพี่บัง
ไอ้บัง
เดี๋ยวกวิน
โอเคเดี๋ยวเราคุยกัน
ว่าไงเด้อ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวแคทขอตัวก่อน
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
สู้ๆนะคะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ไอ้เชี่ยฉี่หน้าเหินมันเรียกกูมันเรียกอะไรวะ
เรียกแค่ไหนเพื่อน
มันเรียกในทวิตเอ้ยไอ้พวกมึงอ่ะมึงหาอะไรทำก่อนเลยวันนี้พี่น่าจะไปคุยกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวก็น่าจะซัดอาวุธตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวเรียกคุยกัน
พี่
เรื่องรับคนก็ยังก่อนใช่ไหมพี่
รับคนยังก่อนไอ้เชี่ยเดี๋ยวประสาทแดก
สวัสดีครับ
ได้
พี่ดำสวัสดีครับพี่บังสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปแอร์ดรอปบ้านมาไปแอร์ดรอปบ้านมา
สวัสดีครับครับ
บ้ามาจริงเหรอ
แอร์ดรอปบ้านมา
ไอ้บัง
โกหกเปล่าเนี่ย
กี่คนเหรอตอนนี้เหรอถ้ารวมตอนเราก็35มันจะมีหมอ2หน่อที่รอมันออกหมอสิ้นเดือนไอ้2คนนั้นต้องเว้นรอมันพวกนั้นจะมีของดีอยู่ เดี๋ยวโทรหาไอ้เจนี่ก่อนมึงอะคุยกับมันยัง
เว้นรอกัน5 คนเลยนะถ้าสมมติว่าเป็นแบบ
อันนี้คือมึงรับเข้ามานี่คือปืน2หรือปืน3ขึ้น
ก็ขากันประมาณเกือบ10กระบอกที่มี
หนึ่ง
แป๊บนึง
โทรมา
มึงพูดอะไรนะมึงพูดอะไรนะ
BOV
กูอยู่แลน้ำเงินมาคุยกันหน่อยดิ
ขอเคลียร์แก๊งก่อนแก๊งกูเพิ่งมากันเนี่ยเห็นบอกว่าอะไรมึงจะดึงไอ้บังดึงไอ้ก๊อตอะไร
นี่เดี๋ยวกูไปด้วยกูอยากคุยต่อหน้ากูไม่อยากคุยผ่านโทรศัพท์
ลายเขียวได้ลายเขียวลายเขียว
เดี๋ยวกูไปพร้อมเพื่อนรักแค่นี้
มึงทำแก๊งด้วยเหรอ
กูขึ้นแก๊งแล้วไอ้สัตว์
อะไรเขียวเลยมาอะไรเขียวเลย
แค่นี้กูกับเด้อหาอะไรทำก่อนไอ้บังไปแรงเขียวกูดิ
ได้ครับได้ครับ
เด้ออยู่ด้วยเหรอ
อยู่เด้ออยู่ด้วยเด้ออยู่ด้วย ไหนมึงขับรถที่อะไรมาวะ
กูไม่กูมากับมึงไอ้สัตว์ตอนนั้นน่ะ ไอ้หลงนั้นน่ะ
อ๋อแล้วมึงก็ยังอยู่นี่เนาะ
เออ
กูเจอไอ้ตู้บอกว่า จะแก๊งกูไม่รอดแน่ถ้าแต่ว่ามีมึงอ่ะมีมึงกับกูบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นงานร้านมาเจอพี่บังเข้ามาวันเดียวเอง จริงเหรอวะ
คนละเวลาเพื่อน
อ๋อคนละเวลาแต่มึงไฟเต็มเปี่ยมเหมือนกูใช่ปะ
ไฟเต็มเลยอ่ะหมดไฟลุกวาวอ่ะ
โอเคลุกวาวเบิกรถเร็วๆไอสัตว์ก็ไม่มีรถ
เชี่ยกูก็ไม่มีว่ะรถกูอยู่ไอ้บาร์ว่ะต้องไปโอนคืน
มึงเจ็ดไม่มึงไม่มีรถเฮียอะไรเลยหรือไงวะ โอ้โหไอสัตว์เอ้ย ไปอะไร
ต้อม
โอ้โห
เอ้ไว้ เดี๋ยวกูมี500 โลด้วยกูซื้อ1,000 โล
ซื้อทำไมไม่ต้องซื้อ
ปล่อยเช่าไง
โอ้ยเฮียตังค์มาหมุนก็เลยไอสัตว์
มันมีอยู่เพื่อนมึงอาวุธมันสุดไงอาวุธมึงอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับมันนี่แหละ แต่กูคุยกับไอ้หลงไปแล้วเดี๋ยวกูให้มันรับผิดชอบคนละครึ่งส่วนปืนเดี๋ยวกูไปจัดการเอง
งั้นโอเค
จะหายาก
ถ้าอาวุธมึงขึ้นได้กล่องเตียงโอ้โหแล้วกล่องกูเอาตีแล้วเอาเข้าแกงจบ
เออไม่แต่กูว่าเดี๋ยวดูถ่ายปืนบ้างหน่อยดิเฮียเมคกูสักกระบอกเอาวะ
กูยังเอ้ยกูยังไม่ได้ขึ้นปืนสามเลยว่ะเดี๋ยวกูค่อยออกเลยว่ะ
เออมึงก็บอกมาเลยดิมึงต้องได้อยู่แล้วนี่ถูกปะล่ะมึงก็เสียสละให้น้องมีแล้วนี่มึงอยู่นี่กูหายตั้งนานมึงยังไม่มีเหรอวะปืนสามอ่ะ
ไม่แต่คือตอนนั้นน่ะไอตอนที่กูจะได้อ่ะกูให้เฮียคุณก่อนนั้น
ก็เนี่ยมึงก็บอกไปดิมึงบอกไปเดี๋ยวว่ามึงต้องได้อยู่แล้ว
เออ
เออ